อ่ะทีนี้ เราจะมาดูเรื่องการทำ เบรลก่อน คือตัวตัวเบรลเนี่ยด้วยความที่ว่ามันจะต้องทำมาเป็นเทคน้องๆให้ไปพิมพ์ในไม่ใช้ Word นะคะ ใช้เป็น Notepad ใช้เป็น Notepad แล้วหลักการก็คือ ถ้าไม่ขึ้นย่อหน้าใหม่ หรือในหนังสือไม่ได้ขึ้นบรรทัดใหม่ พิมพ์ยาวไปเลย พิมพ์ยาวไปเลยนะคะ แล้วการการเคาะก็คือใช้เว้นวรรคเดียวเท่านั้น ใช้เว้นวรรคเดียวเท่านั้น พิมพ์ตามพิมพ์ตามหนังสือไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมา เดี๋ยวหา Notepad ก่อน โอเค อ่า share screen อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้อันเนี้ยอยู่ในหน้าจอที่เป็นที่เป็น Notepad นะคะ ที่เป็น Notepad แล้ววิธีการอ่าสมมุติไปที่ เริ่มต้นเลยละกัน เริ่มต้นนะคะ หลักการก็คือถ้าไม่ขึ้นย่อหน้าใหม่ เราจะไม่ enter จะไม่ enter อย่างอันนี้นะคะ อย่างชื่อหนังสือเนี่ย เริ่มต้นที่ คมเขี้ยว เดี๋ยวขอขยายหน้าจอ โอ้ อ่า อ่าคมเขี้ยว แล้วก็ต่อไปเลยนะคะ Start up แล้วอันนี้อันนี้เปิดในส่วนของปกในนะคะ อันนี้ในส่วนของปกใน แล้วก็ enter แล้วก็พิมพ์ตามไปเลย จงเชื่อ แล้วจะเห็น จงหาแล้วจะพบ อ่ะอันนี้นะคะ เสร็จแล้วพอไปหน้าที่สอง หน้าที่สองเนี่ยมันเป็นรายละเอียดหนังสือ เราจะ enter เว้นช่องว่างหนึ่งบรรทัดหนึ่งครั้ง แล้วก็มาครั้งที่สองนะคะ ก็จะเป็น ชื่อหนังสือ จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการหลังจากนี้ทางคุณอ้อยนะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยเขาก็จะไป ไปจัดอีกรอบหนึ่ง แต่อันนี้เราทำให้มันถูกต้องในกระบวนการแรกก่อนนะคะคมเขี้ยว เว้นวรรค start up แล้วก็ enter หนึ่งครั้ง เรื่อง เดี๋ยวในส่วนของการเว้นวรรคเคาะหน้าเคาะหลังของเครื่องหมายต่างๆเนี่ย เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะไปทำอีกครั้งหนึ่งอ่าเรียบเรียง บารมี อันนี้มันสั้นๆเนาะ แล้วก็ enter สองครั้ง ก็จะไป เอ่อ หัวข้อถัดไป อันนี้ก็คือเราเราลองเป็นหัวข้อ เดี๋ยวเรามาดูคุยกับสำนักพิมพ์แล้วกัน คุยกับสำนักพิมพ์ แล้วก็ enter ทีนี้จะหนึ่งย่อหน้ายาวๆ เราไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไป enter เลยนะคะ ขึ้นชื่อว่า การดำเนินธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ รูปแบบไหน เห็นไหมคะ มันไปยาวเลย อันนี้เดี๋ยวลองอ่าอ่าลองให้สั้นเอ่อเล็กๆ รูปแบบไหน สเกล ระดับไหน หากต้องการที่จะประสบเนี่ยค่ะ พิมพ์ยาวไปเลย ความสำเร็จ และเติบโตแบบยั่งยืนได้ เนี่ย แล้วก็พิมพ์ยาวไปเลยนะคะ จนกระทั่งจบย่อหน้า เราถึงจะค่อยมา enter ขึ้นย่อหน้าใหม่ ไม่ต้อง enter ไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ เพราะมันยังอยู่ในเรื่องเดียวกัน มันอยู่ในเรื่องเดียวกัน เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ดูตัวไฟล์นิดนึงดีสักครู่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ จะเป็นตัวอย่างของเอ่อที่เขาทำมาแล้ว ดูที่เป็นดาวน์โหลดอ๋ออันนี้ทำมาไม่ได้เปลี่ยนภาษาขออภัยค่ะ งั้นงั้นดูดูที่หนิงทำแล้วกัน เพราะว่าเครื่องบางทีเนี่ยต้องต้องดูด้วยนะคะว่าแบบของเรามันเป็นอะไรอ่ะอันเนี้ยแล้วเราก็พิมพ์ต่อไปเรื่อยๆเลย สมมุติว่าขออนุญาตก๊อปข้อความจะให้ดูว่าถ้ามันยาวไป มันจะไปไหน ก็จนหมดหน้าจอเรา พอขึ้นย่อหน้าใหม่ enter ครั้งเดียวนะคะ ไม่ต้องสนใจความสวยงาม อย่างไรก็ตาม หลายคนมักจะพูดว่าเน้นความถูกต้องของตัวหนังสือแล้วก็เว้นวรรคตาม เว้นวรรคตามหนังสือ แล้วก็เรื่องของการ enter แค่นั้นพอ ถ้าขึ้นย่อหน้าใหม่ enter หนึ่งครั้ง ถ้าขึ้นหัวข้อใหม่ enter สองครั้ง อ่า สมมุติว่าอันเนี้ยจะขึ้นหัวข้อใหม่ละ enter สองครั้งนะคะ ก็คือเว้นเว้นหนึ่งบรรทัดนั่นแหละเอาง่ายๆ คุยกับคมสันแซ่ลี แล้วก็พิมพ์ไปผมไม่เคยคิดเลยว่า เนี่ยค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อสามารถทำได้เลยใคร อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะแบ่งแบ่งกันแบบไหนนะคะ ก็สามารถทำได้เลยหลักการง่ายๆ คือเรื่องความถูกต้องของตัวหนังสือ เรื่องของการ enter enter เฉพาะเวลาขึ้นบรรทัดใหม่ หรือขึ้นย่อหน้าใหม่เท่านั้น ไม่ต้องสนใจว่าย่อนั้นย่อหน้านั้นมันจะยาวแค่ไหนคือพิมพ์ไปเลย พิมพ์ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ ถึงแม้ในหนังสือมันจะเป็นจัดหน้ามาสวยงาม ไม่ต้องพิมพ์บรรทัดตามหนังสือขึ้นแค่ enter แค่การขึ้นย่อหน้าใหม่เท่านั้นนะคะ แล้วเว้นบรรทัดแค่การขึ้นหัวข้อใหม่ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เซฟมาเป็นไฟล์ text ส่งมาส่งมาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางพี่ๆก็จะมาจัดรูปแบบอีกหนึ่งครั้งนะคะ จัดรูปแบบอีกหนึ่งครั้ง นี้มีมีใครอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องการทำเบรลเพิ่มเติมไหมคะ พอดีว่าวันนี้คุณอ้อยติดติดงานอีกอีกงานหนึ่งเดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตอาจจะขลุกขลักนิดนึง พวก bullet ก็อาจจะใช้เป็นสมมุติว่าหน้าที่มันมี bullet เป็นจุดกลมๆมาค่ะ สามารถใช้ dash ใช้ dash ได้เลย ใช้ dash แล้วก็พิมพ์เว้นวรรคตามหนังสือได้เลยนะคะพอดีวันนี้เป็นตัวแทนทำเรื่องของเอ่อเบรลอาจจะไม่คล่องแต่ว่าแนะนำไปคร่าวๆแล้ว อันนี้เชิญพี่โจ้นะคะจตุพลหนูท่าทองเป็นหัวหน้าฝ่ายไอทีนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมเรื่องเรื่องของทำหนังสือเบรลค่ะรบกวนอีกทีก็ได้
ครับในเรื่องของการทำหนังสือเบรลนะครับ ก็จริงๆแล้วก็แค่เรามีไฟล์ที่เป็น text ไฟล์มานะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ถ้าถ้าเกิดว่าตัวไฟล์ที่เป็น text ที่มีข้อมูล คือตัวตัวโปรแกรมที่เราจะใช้ทำเราจะใช้ Notepad เลยนะ ใช้ Notepad ในการทำเพื่อเป็น text ล้วนๆนะครับ แล้วก็ตัวไฟล์เนี่ยเมื่อเราได้มาเนี่ยเราก็จัดวิธีการจัดก็คือตรงไหนที่มีการขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับ ก็คือให้กดใช้กด enter นะครับในการขึ้นย่อหน้าใหม่ ส่วน ในย่อหน้าเดียวกันนะครับในย่อหน้าเดียวกันเนี่ย เราปล่อยยาวไปได้เลยนะครับ วิธีการที่เราจะรู้ได้ยังไงว่า ตัว หนังสือมันขึ้นบรรทัดใหม่หรือว่า มันขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับ วิธีการก็คือให้เราลองใช้ Control ลูกศรขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้กด Control ลูกศร ขึ้นหรือลงนะครับถ้าตัว cursor เนี่ยมันไปอยู่ที่ต้นบรรทัดไหนเนี่ยแสดงว่าอันนั้นเนี่ยคือการขึ้น ย่อหน้าใหม่ นะครับไม่ใช่ขึ้นบรรทัดใหม่ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เราเลื่อนลูกศรขึ้นลงเฉยๆเนี่ยเราจะไม่เราจะไม่รู้นะครับว่า
อันนี้หมายถึงใน Word ใช่ไหม
ในใน Notepad เนี่ยครับ
อันอันลองอ่าน อันนี้พิมพ์
ขอดู
Notepad
อันนี้ Notepad ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมานี่เลย อันเนี้ยคือ ถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือหนึ่งคือหนึ่งคือหนึ่งย่อหน้า อันนี้ก็อีกหนึ่งย่อหน้าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งย่อหน้า ถ้าสมมุติว่า สมมุติว่า อันนี้กับอันนี้ อยู่อันเดียวกันหมายถึงว่าอยู่ในย่อหน้าเดียวกันเนี่ย ระหว่างสองอันเนี่ยเราไม่ไม่ควรที่จะกด enter นะครับแต่ที่เราเห็น ที่เราจะเห็นอาจจะมี บรรทัดว่างเนี่ยนะครับ บรรทัดว่างเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่ มีการ ขึ้นหัวข้อใหม่ นะครับมีการขึ้นหัวข้อใหม่ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการขึ้นหัวข้อใหม่เนี่ยอย่างคือในในหนึ่งหัวข้อเนี่ย อาจจะมีมากกว่าหนึ่งย่อหน้า ก็ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการขึ้นหัวข้อใหม่เราก็จะเว้นให้เขาหนึ่งบรรทัด นะครับโดยโดยโดยปกติแล้วก็จะมีประมาณนี้ นะครับ
แล้วหลังจากนี้ ถ้าได้ไฟล์นี้เจ้าหน้าที่ได้ไฟล์นี้
อ่าพอหลังจากนี้พอหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ไฟล์ที่เราจัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะไปดู ตรวจดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ย ก็จะ เขาจะนำตัวไฟล์ที่ได้เนี่ยไปเข้าโปรแกรมที่ใช้สำหรับการแปลงอักษรเบรลล์ นะครับซึ่งโปรแกรมจะแปลง text พวกนี้ครับออกไปเป็นรหัสโค้ดอักษรเบรลล์แล้วก็จะนำไป เข้าเครื่องปริ้นอักษรเบรลล์เพื่อออกมาเป็นอักษรเบรลล์ให้คนตาบอดได้อ่านต่อไปหรือ สามารถที่จะเอา ไฟล์ที่แปลงเป็นโค้ดอักษรเบรลล์แล้วเนี่ย มา อ่านด้วยเครื่องที่เราเรียกกันว่า Braille Display Braille Display เนี่ยก็คือเครื่องแสดงผลอักษรเบรลนั่นเองนะครับ ก็คือเอามาต่อคอมพิวเตอร์ แทนที่จะปริ้นลงไปในกระดาษเนี่ย เราสามารถที่จะอ่านจุดเบรลจากเครื่องนั้นได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
รูปภาพ รูปภาพเป็นลิงก์ไปเลย
อ่ะ ในส่วนของรูปภาพ นะครับ ในส่วนของรูปภาพเนี่ยจริงๆ ถ้ามันมีการอธิบาย ภาพเขียนเขียนคำอธิบายภาพลงมานะครับ ว่าภาพนั้นเนี่ยคือภาพอะไร นะครับ ก็คือโดยเฉพาะภาพที่มัน มันยึดโยงหรือเกี่ยวข้องกับตัวเนื้อหาของของหนังสือเล่มนั้นนะครับ ก็จริงๆก็ควรจะเขียนเขียนลงไป นะครับ อธิบายภาพนิดนึงว่าภาพนี้คือภาพอะไร เวลาอธิบายภาพเราก็อธิบาย เดี๋ยวพี่หนิงอาจจะจะอาจจะพูดให้ฟังได้อีกทีนะครับ ว่าวิธีการอธิบายภาพเนี่ยต้องอธิบายยังไง ให้ ให้คนตาบอดสามารถที่จะเข้าใจในภาพนั้นได้
ก็งั้นก็เราก็สามารถใช้คำอธิบายที่เราอธิบายในหนังสือเสียงที่เมื่อสักครู่บอกไปแล้วอะค่ะ ใช้ประโยคนั้นที่เราเขียนบรรยายขึ้นมาเลยเนี่ย เอามาพิมพ์ไว้ในไว้ในตัวที่เราจะทำเป็นหนังสือเบรลนี้นะคะ ก็คือใช้ประโยคนั้นเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติว่าเป็นกลุ่มน้องๆกลุ่มเดียวกันนะคะ ที่จะทำก็อาจจะให้ใครที่รับผิดชอบอ่านหนังสือบทไหนก็พิมพ์เนื้อหาบทนั้นเลยก็ก็จะง่าย เขาก็จะรู้ว่าตัวเองจะต้องอธิบายภาพอะไรบ้าง อันนั้นก็อันนี้แล้วแต่นะคะว่าทางน้องๆแล้วก็ทางพี่ๆทีมงานเนี่ยจะจัดสรรกันยังไง นี่ก็เป็นในส่วนของเรื่องการทำไฟล์เบรลนะคะ แล้วเอ่อมีมีใครสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ในส่วนของการทำหนังสือเบรล การทำไฟล์เทคเนี่ยค่ะ
ครับพี่หนิงครับผมสอบถามนิดนึงครับในเรื่องของไทม์ไลน์เอ่อเราควรจะต้องเสร็จส่ง draft แรกที่อ่านประมาณสามสี่หน้าให้พี่หนิงให้พี่หนิงดูก่อนเนี่ยฮะว่าต้องไปต่อหรือว่าปรับปรุงตรงไหนอะฮะภายในวันไหนเหรอครับพี่
ถ้าเร็วได้ก็ดีนะคะ จริงๆก่อนสงกรานต์ได้ก็ดี เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อช่วงวันหยุดช่วงสงกรานต์ถ้าน้องๆเอ่อพอจะมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะได้อ่านต่อได้
ครับงั้นก่อนสงกรานต์นะครับ
เออก่อนก่อนสงกรานต์อาจอาจจะก่อนนิดนึงคืออาจจะเป็นวันนี้วันที่สี่เนาะจริงๆเวลาอ่านน่าจะสักวันที่สักวันที่สิบก็ได้เนาะพี่ๆจะได้ตรวจให้ก่อนจะได้ feedback ให้ก่อนเพราะเดี๋ยวสงกรานต์เราก็จะหยุดเหมือนกัน
ครับ ครับได้ฮะ
<laughs> เผื่อ ค่ะค่ะเพราะมันแค่สามสี่หน้าเองเนาะจะได้แค่คือเราจะดูแค่ว่าเรื่องวิธีการอ่านกับเรื่องบรรยากาศ ว่าเออสเกลเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันมีเสียงรบกวนเยอะไหมแล้วเรื่องการอ่านอ่ะเป็นเป็นยังไงใครต้องปรับปรุงยังไงค่ะ
ได้ครับโอเคแล้วก็ เอ่อหลังจากนั้น หลังจากหลังจากหลังจากนั้นแล้วอะฮะก็คือเอ่อจะต้องต้องจบภายในวันไหนเหรอครับพี่หนิงเพื่อที่จะให้ทางพี่หนิงได้ได้เอ่อได้ตัวไฟล์อย่างสมบูรณ์เพื่อจะเอาไปทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็ต้นพฤษภาก็ได้นะคะ อันนี้คืออยู่ที่ที่ทางทีมทีมงานเลยว่า เพราะว่าเห็นว่าจะต้องมีการส่งมอบอะไรด้วย ก็คือไม่ไม่แน่ใจว่าจะกำหนดส่งมอบอะไรเมื่อไหร่
อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆก็อยากจะให้ส่งงานที่เสร็จสมบูรณ์ทั้งตัวไฟล์ไฟล์เอ่อที่จะไปทำหนังสือเบรลนะคะ
ครับ
ด้วย
ได้
ก็อยากจะให้เอ่อไล่ๆกันตัวหนังสือเสียงเนี่ยอาจจะส่งมาก่อนก็ได้เพราะเราต้องใช้เวลาตรวจสอบเนาะส่วนไฟล์เบรลก็อาจจะตามหลังค่ะ
ครับ ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเอ่อประมาณต้นพฤษภานะครับพี่ที่จะลองเอ่อเป็นไฟล์ final อ่ะแล้วก็ส่วนตัวเอ่อ ตัวที่เราพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย tag นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตามหลังไปอีกทีหนึ่งก็ได้ฮะ
ได้ค่ะตอนนี้มีข้อสงสัยเพิ่มเติมอีกไหมคะ
น้องๆมีมีคำถามมีข้อสงสัยไหมครับสามารถถามได้เลยนะฮะ
โอเค ถ้าถ้ายังไม่มีนะคะ ก็เอ่ออย่าลืมว่าไปดูในส่วนของตัวเอง แบ่ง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 ส่วนของตัวเองให้ให้ดี แล้วก็พยายามอ่านดูก่อนว่ามันมีอะไรที่สงสัย มีคำไหนที่อ่านไม่ถูก หรือว่าไม่แน่ใจจะอ่านยังไง หรือเว้นวรรคยังไงเนี่ย จะได้รวบรวมถามพี่ๆก่อน ทางพี่ทีมงานถ้าตอบได้ ถ้าถ้าตอบไม่ได้ก็จะได้ส่งต่อมาทางห้องสมุดนะคะ งานเราก็จะได้เสร็จเร็วขึ้น เดี๋ยวทิ้งช่วงไปนาน เดี๋ยวจะจำไม่ได้ว่าจะต้องยังไง แล้วก็ส่วนตัว record นะคะ เดี๋ยวก็น่าจะส่งให้ภายในบ่ายนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ครับได้เลยครับพี่หนิงขอบคุณพี่หนิงมากๆแล้วก็ทีมงานของทางมูลนิธิมากๆเลยนะครับเออได้ความรู้ใหม่แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีดีมากๆเลยอะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเช่นกัน
น้องๆก็ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีที่จะเข้าร่วมกับทางมูลนิธิเลยอะครับ
ค่ะ ก็หวังว่าถ้าเกิดเสร็จงานชิ้นนี้แล้วก็อยากให้มีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะ เพราะว่ามันก็เอ่อได้ได้รับความรู้ไปแล้วเนาะ แล้วก็จะได้สามารถสร้างประโยชน์ได้ในระยะยาว ก็ขอขอบคุณทาง แฟลช เอ็กซ์เพรส ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ